สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่งานประชุมผู้อำนวยการระดับผู้บริหารนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะมาดูกันสิคะว่าพิธีแต่งตั้งเนี่ยเขาเป็นยังไงกัน ตอนนี้หน้างานนะคะ เราจะเห็นพี่แอร์แล้วก็พี่ประสิทธิ์นะคะ ยืนอยู่สองท่าน เดี๋ยวเราเข้าไปถามความรู้สึกกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะพี่แอน
สวัสดีค่ะเจอกันอีกครั้งค่ะ
ค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ แล้วเป็นไงคะวันนี้เห็นว่าจะมีการแต่งตั้งแล้วก็มีพิธีใส่สูทด้วยตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะไม่เคยอย่างนี้เลยค่ะ ดีใจมากด้วยนะคะมีความสุขมากๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ข้างในงานก็น่าจะ เตรียมการพร้อมแล้วนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราไปฟัง ความรู้สึกของอีกท่านหนึ่งค่ะ พี่ประสิทธิ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โทษนะคะเห็นว่าวันนี้มีพิธีการใส่สูทมอบตำแหน่ง
เอามา เพราะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นเพราะยังไม่เคย สุดสามารถเราก็เคยได้รับแล้วแต่เพียงแต่ว่าสุด of the Year เราก็เคยได้รับแล้วแต่ว่านี่เป็นอะไรที่ต่างจากอารมณ์ที่เคยผ่านมาครับว่าเป็นอะไรที่น่าจะเป็นทำให้เราเห็นถึงการเชิดชูถึงการยอมรับการให้เกียรตินั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในธุรกิจนี้ครับ
ค่ะ นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะตอนนี้รู้สึกได้ว่าพี่สองท่านนะคะ
ทำเกียรติอย่างนี้ครับใช่
ตื่นเต้นกันนิดนึงนะคะ
เหมือนก็รอประกวด
ดิฉันก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยได้เข้าพิธีนี้เหมือนกันสงสัยว่าต้องรีบ modify ตัวเองแล้วก็เตรียมพร้อมเข้าร่วมทีม Vision Group ซะแล้ว
ต่อเลย
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะมีตากล้องจำเป็นนะคะตากล้องจำเป็นของเรานั่นก็คือพี่สุรัตน์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะมาพูดคุยกับท่านนะคะว่ารู้สึกยังไงบ้างกับพิธีมอบสูทครั้งนี้ค่ะ พี่สุรัตน์คะสวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงคะวันนี้จะมีพิธีการมอบสูทมอบตำแหน่งเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
อ๋อแน่นอนว่าก็มีความรู้สึกตื่นเต้นดีใจ <laughs> นะที่จะได้มา
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับในเรื่องของ ชีวิตของการทำงานนะครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ในชีวิตของเราที่จะได้ร่วมงานกับบริษัทที่เป็นอันดับหนึ่งทางด้านธุรกิจประกันภัยของโลกเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานดีๆอีกหลายๆคนในทีมงาน Vision Group ครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นความปลื้มใจนะคะแล้วก็ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆแล้วนะคะอยากจะเข้าไปดูงานข้างในจังเลยอ๋อเดี๋ยวมาค่ะอีกท่านหนึ่งพี่จูค่ะพี่จูคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ เป็นยังไงคะวันนี้มีพิธีมอบสูทนะคะตื่นเต้นไหมคะพี่จู
ตื่นเต้นมากค่ะนะคะก็มีพิธีการซึ่งค่อนข้างใหญ่อะนะคะรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกเนี่ยยังวิ่งหอบมาเลย
ตื่นเต้นมากเลยเนาะ ค่ะ
<laughs> แต่ก็เป็นอะไรที่รู้สึกดีนะคะสำหรับการเริ่มต้นนะคะ
ค่ะ
แน่นอนว่าการเริ่มต้นดีเนี่ยทุกอย่างก็มีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพี่จูใส่สูทแล้วจะสวยแค่ไหนค่ะ
ชัวร์ค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะตอนนี้เราก็ได้สัมภาษณ์ครบครันแล้วนะคะกับทีม Vision Group แหมทีมนี้นะคะเขาเป็นทีมเวิร์คแล้วก็สุดยอดจริงๆเลยนะคะอยากจะรู้แล้วนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเข้ามาเลยค่ะ โทษนะคะ ตอนนี้นะคะพี่จูของเรานะคะก็กำลังขึ้นรับสูทแล้วค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแล้วเป็นที่น่าปลื้มใจมากเลย
ขอเชิญครับ ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ตอนนี้นะคะก็มีการมอบสูทแล้วนะคะแล้วก็
และรับมอบสูตรนะครับ
กำลังสวมนะคะ ดูท่าทางพี่จูตื่นเต้นไม่น้อยเลยทีเดียว
ท่านผู้บริหารระดับ
แล้วก็เป็นที่น่าปลื้มใจมากค่ะ
ของทางบริษัทนะ
เพราะว่าพี่จูนะคะหรือคุณจงกลของเราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีความเก่ง
ครับลำดับถ่ายภาพที่ระลึกครับ
มีความสามารถมากเลยค่ะ
เชิญครับ
อีกทั้งนะคะ สังเกตว่าเธอยังคงความสวยไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
ครับและขอเรียนเชิญ นะครับอยู่บนเวทีแห่งนี้ก่อนนะครับ
มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มตลอดเวลา
ลำดับถัดไปครับ ท่านผู้อำนวยการฝ่ายขายคุณสุรัตน์
มาถึงคราวนะคะของคุณสุรัตน์นะคะหรือพี่สุรัตน์ของเรานั่นเองค่ะ
นินนวรัตน์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านเลยครับ
โอ้โห มาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะมีความมั่นใจเต็มที่เลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีและขอต้อนรับสู่ AACP ครับ
เป็นอีกก้าวหนึ่งนะคะ ของพี่สุรัตน์ที่ต้องก้าวต่อไปกับอยุธยาอาลีอันซีพีนะคะ
ขอเรียนเชิญด้านบนเวทีนี้ ถ่ายภาพที่ระลึกครับและรับมอบสูตรท่านผู้บริหารระดับสูง
เรียกได้ว่าทีม Vision Group นะคะมีความที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นทีมเวิร์กดีมาก
จากวิวแบล็คเบิร์นและ สัญชัยราชสัมพันธ์ชัยครับขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นการแสดงความยินดีและต้อนรับอีกครั้งหนึ่งครับ
ท่านนี้ก็เป็นชายหนุ่มไฟแรงที่มีความสามารถไม่แพ้กันนะคะ และขณะนี้พี่สุรัตน์กำลังใส่สูทแล้วค่ะ
ครับและขอถ่ายภาพที่ระลึกนะครับเรียนเชิญครับ
ดูภูมิฐานมากแล้วก็มีความมั่นใจนะคะ ที่จะก้าวไปกับอยุธยาอาลีอันซีพีค่ะ
และขอเรียนเชิญด้านบนเวทีก่อนนะครับ ลำดับต่อมาครับ
และยังไม่หมดนะคะ เรายังเหลืออีก2ท่าน ที่แน่นอนว่าเขามีความสามารถและความเก่งมาก
ขอต้อนรับรองผู้อำนวยการฝ่ายขายคุณเพ็ญสุธีธรสวัสดิ์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านเลยครับท่านเลยครับ
เดี๋ยวรอ ตอนนี้นะคะ พี่ประสิทธิ์นะคะ
ขอเรียนเชิญด้านบนเวทีอย่างนี้ครับ
อีกหนึ่งในทีม Vision Group นะคะกำลังขึ้นเข้าสู่พิธีมอบสูทแล้วมาด้วยความมั่นใจอีกเช่นเคยค่ะ
ระดับสูงของเรามาด้วยความคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงครับปรบมือดังๆเพื่อต้อนรับท่านอีกครั้งนึงครับ
พี่ประสิทธิ์นี้ก็เป็นชายหนุ่มไฟแรงอีกเช่นกันนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นความปลื้มใจของพี่ประสิทธิ์เลยก็ว่าได้นะคะ
เรียนเชิญครับ รับมอบผู้บริหารระดับสูงและ นะครับร่วมแสดงความยินดีกับวิวแบล็คเบิร์นนะครับและคุณสัญชัยราชสัมพันธ์ชัย
มีการจับมือกับคุณวิวนะคะ และตอนนี้ก็ได้สวมสูทเรียบร้อย
พร้อมทั้งถ่ายภาพที่ระลึกครับ
แหมเราเรียกได้ว่าการที่จะมารับสูทแบบนี้นะคะ
ครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ไม่ใช่ว่า จะมาทำกันได้ง่าย ๆนะคะ แล้วครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสยากมาก
และขอเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีแห่งนี้ก่อนนะครับ
เรียกว่าเป็นความปลื้มใจอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับลำดับต่อมาครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายขาย
และอีกสาวสวยนะคะ แล้วก็มีความสามารถนะคะก็คือพี่แอนนั่นเองค่ะพี่แอนกำลังมาแล้วค่ะ
คุณยุวดีพันนิธิศักดิ์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ และขอเรียนเชิญด้านบนเวทีแห่งนี้เพื่อรับร่วมแสดงความยินดีถ่ายภาพที่ระลึก
เป็นสาวสวยผิวขาวนะคะแล้วก็น่ารักมากๆเลยเมื่อกี้
รับมอบสูตรผู้บริหารระดับสูงของบริษัท
ได้คุยกับพี่แอนแล้วนะคะพี่แอนมีทัศนคติแล้วก็วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากๆ
นะครับ เรียนเชิญครับ
และตอนนี้กำลังขึ้นสู่เวทีเพื่อเข้า
ครับปรบมือดังๆเพื่อเป็นการต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
รับสูตรแล้วค่ะ เห็นไหมคะอย่างที่ดิฉันบอกเลยว่าเธอเป็นสาวสวยแล้วก็มั่นใจมากๆเลยจับมือกับคุณวิวแล้วนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็ใส่สูทเรียบร้อยแล้วด้วย ถึงจะเป็นสาวร่างเล็กแต่หัวใจก็ไม่เล็กไปด้วยนะคะพี่แอน
ขอเชิญถ่ายภาพที่ระลึกครับ ยินดีด้วยครับและ ขอเรียนเชิญด้านบนเวทีก่อนนะครับ
แน่นอนว่าสาวสวยย่อมคู่กับดอกไม้ช่องามนะคะ
ลำดับต่อไปครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอต้อนรับผู้ช่วยผู้อำนวยการ
บรรยากาศนะคะ การถ่ายภาพหมู่นะคะของชาว AACP อยุธยาอาลีอัน CP นั่นเองค่ะ
และขอต้อนรับทุกท่านครับ นิ้วโป้งมือขวานะครับ เพื่อถ่ายภาพร่วมกันเราจะประกาศห้อง
สุดท้ายแล้วนะคะ AACP ต้องเป็นที่หนึ่งค่ะ
ว่า AACP ของเราจะต้องเป็นที่ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีแห่งนี้ด้วยครับ
สุดยอดมาก สุดยอดจริง ๆ ค่ะ
นะครับ ขอบพระคุณมากครับและขอแสดงความยินดีขอเรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านครับและขอเรียนเชิญคุณวิรุธเสนอชัยอยู่นะครับช่วงต่อไปครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามนะคะโอกาสที่จะมาแต่งตั้งผู้บริหารคนต่อไปนะคะ
เป็นช่วงการแสดงความยินดีกับท่านผู้บริหารระดับสูงที่ได้รับ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ